สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีธนูและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาฝึกอ่าน ไพ่ความรักกันนะครับ ความรักของชาวราศีธนู ใบแรกในตำแหน่งเจ้าชะตา 10 9ดาบ 9ดาบเนี่ย ตัวคุณเองอาจจะมีความกังวลใจนะ มีเรื่องของความกังวลใจ ในเรื่องของความรัก ความรักอาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับ คิดมากนอนไม่หลับ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คุณอยากจะเจอเขา อยากจะเจอใครสักคนเหมือนนอนไม่หลับอ่ะ กระส่ายกระสับ เพราะว่า อยากจะเจอเขาคนนั้น คุณอยากจะ เหมือนอยากจะ เข้าไปคุย เข้าไปสัมผัส เข้าไปจับ เข้าไปคลอเคลีย อยากจะถึงเนื้อต้องตัว แต่ก็ได้แต่คุยผ่านโซเชียล ได้แต่คุยผ่านวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้ในเรื่องของความรักอาจจะอยู่ห่างไกลกัน ถามว่าทำไมอยู่ห่างไกล เพราะว่า บางทีมันอาจจะยังไม่ได้ค่อยได้พบได้เจอกันเท่าไหร่ แต่การที่พบเจอเนี่ยมันทำให้ มันตราตรึงอยู่ในหัวใจนะ ความรัก อาจจะเป็น puppy love อยู่ก็ได้ถึงขั้นนอนไม่หลับเลย แล้วก็บางครั้งก็ต้องมาส่องคอยดู ส่องคอยมองคอยดู ดูภาพเขาส่องดูเขาติดตามเรื่องราวของเขา แต่ส่วนใหญ่แล้วอาจจะเป็นเรื่องของการพูดคุยนะ อยากจะพูดคุย อยากจะทำความรู้จักให้มากกว่านี้ อยากจะสานความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูความรักอาจจะเป็นช่วงของ puppy love กินไม่ได้นอนไม่หลับ อยากจะเจอตลอดเวลา ประมาณนี้นะครับ นะ จบแล้ว จบแล้วไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวขอขยายนิดหนึ่ง เนี่ยไพ่เจ้าชะตาใช่ไหมที่นอนไม่หลับกับเหตุการณ์ก็คือว่า Strength เป็นไพ่ที่ดีนะในเรื่องของความรัก คืออยากเข้าไปคุย อยากจะสัมผัส อยากจะทำความรู้จักให้มากกว่านี้ ปัจจุบันก็ทำได้แค่ส่องดูตามเฟซ ดูตามอะไรเงี้ย อนาคตอยากจะพูดคุย อยากจะเข้าไปทักทาย อยากจะทำความรู้จักให้มากกว่านี้ อาจจะเป็นเรื่องของการแอบรัก หรือการพบรักครั้งแรก หรือกำลัง ตกหลุมรักใครสักคน ประมาณนี้แหละไพ่ของชาวราศีธนูนะครับ จบแล้ว ก็เกณฑ์ดวงชาวราศีธนูจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ อาจจะมีเหตุการณ์ที่กินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะว่าด้วยความ อยากจะเจอ อยากจะคุยอะไรเงี้ย เป็นเรื่องปกติทั่วๆไป โอเค จบแล้วนะครับ อ่านไม่ยากนะครับชุดนี้อ่านไม่ยากเนาะใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนมันได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ